Really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden.
แย่ละสิวาฟเฟิลหายไปไหนเนี่ยทุกคน ผมตามหาวาฟเฟิลไม่เจอเลย ผมต้องออกไปตามหาวาฟเฟิลแล้ว เอาล่ะ เราต้องเตรียมชุดก่อน โอเค เตรียมอาหารพร้อม ใส่ชุดครับทุกคน ไป โอเค เตรียมอาหารพร้อม วาฟเฟิลจะหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ใครเห็นวาฟเฟิลบอกผมด้วยนะครับ ผมว่าวาฟเฟิลเนี่ยจะต้องเดินมาทางป่านี้แน่นอน นอน โอเค เจ้าหมี เห็นวาฟเฟิลหรือเปล่า เจ้าหมู เห็นวาฟเฟิลหรือเปล่า
ไม่เห็นเลยแต่คิดว่าน่าจะอยู่กับคุณแอน
ฮะ คุณแอนนี่คนไหนฮะ
มนุษย์ต้นไม้ไงเจ้าบื้อ
เอา มาด่าอย่างนี้ เดี๋ยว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 โดนเจ้าหมี แกน่ารักเหรอนะ ก็เลยให้อภัย เออ นั่นไง มนุษย์ต้นไม้ เฮ้ย วาฟเฟิลเจอแล้ว ไอ้ลูกชาย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง เฮ้ย เดี๋ยว ใครเนี่ย เฮ้ย แคนดี้ แคนดี้แมน เฮ้ย แคนดี้แมนมาได้ไงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เอ้ยเอ้ย ไอ้ what what the what the fuck โอ้ ขอบคุณมาก โอ้โห ฆาตกรระดับนี้มาอยู่แถวนี้ได้ยังไงเนี่ย ใจหายใจคว่ำหมดเลย วาฟเฟิล มีเรื่องเล่า จะฟังไหม เรื่องเล่าน่ากลัวมากเลยนะ เกี่ยวกับไอ้มนุษย์คนเมื่อกี้แหละ มนุษย์คนเมื่อกี้รู้เปล่า ว่าเมื่อก่อนเนี่ย เขาอะเป็นคน
อือฮึ
อ่า แล้วก็ทีเนี้ยเขาโดนแบบ เอ่อ มนุษย์ผิวขาวเนี่ย หรือว่า เอ่อ คนผิวขาวเนี่ย เผาทั้งเป็นอะไรงี้
อือฮึ
แล้วก็ก่อนที่จะเผาเนี่ย เขาอะโดน เอ่อ ให้แบบพวกผึ้งเนี่ย เขาโดนแบบพวก เอ่อ เขาเอาน้ำผึ้งเนี่ย ราดบนตัวคนนี้แล้วก็ให้ผึ้งต่อยก่อน แล้วก็ค่อยเอาไปเผา ที่มาของชื่อก็คือ Candyman นะฮะ รู้เปล่า
อือฮึ
ก็ประมาณนั้นนะ แล้วทีนี้เขาก็เลยแบบโกรธแค้นแล้วก็เหมือนจะมีคำสาปเกี่ยวกับบางอย่างนะ ถ้าใครที่อยากเจอเจ้ามนุษย์ Candyman เนี่ยให้เรียกชื่อสามครั้ง มันก็จะมาหา วาฟเฟิลไปเรียกชื่อมันมาหรือเปล่า
ไอ้ พวกแค่อยากกินขนมเอง
เอ้า ว่าแล้วทำไมเรียก Candyman ใครเรียก Candyman สามครั้งมันจะมาหานะฮะ ทุกคนระวังกันด้วยนะ อ่ะ ก็มันมีหนังชื่อ Candyman อยู่ ใครที่แบบสนใจอยากอยากรู้ประวัติของผู้ชายคนนี้ก็ไปลองศึกษาได้นะ ส่วนตอนนี้พี่ จี อาร์ ก็ช่วยวาฟเฟิลจาก Candyman ได้แล้ว อีดีนะพี่ จี อาร์ โคตรเก่งอ่ะทุกคน เดี๋ยวมันมีตัวอะไรอยู่ข้างในเนี่ย เห็นมันมันกระพือปีกอยู่ตั้งนานแล้วผมช่วยมันก่อนแป๊บนึง เฮ้ย เฮ้ย แมตติคอ โอ้โหวาฟเฟิล มันเป็นสัตว์ดุร้ายเฟิร์นเราข้ามก่อน ข้ามก่อนเฟิร์นสวยงามสวยงามลูกลูกเออวาเฟิลคนเดียวเก็บไปสองศพเลยเหรอสุดยอดโอเค ไปเถอะเราไปทำเอ่อ challenge ของคลิปนี้ก่อนดีกว่าไป เดี๋ยว challenge คลิปนี้นะฮะมันโผล่มาอยู่หน้าปกของผมแล้วนะเดี๋ยว มันจะอยู่อ่าในถ้ำนะเดี๋ยวเราจะ เปลี่ยนร่างเป็นทอนะนี่โอเคเอาละเดี๋ยวผมจะเข้าไปในถ้ำแล้วเอ้ย มันมีตัวอักษรอีกแล้วอะน้องๆ เอ้ยผมเข้าประตูไม่ได้แน่เลย จริงด้วยเนี่ยเอ้ยทุกคนบอกผมหน่อยว่าเจ้าตัวนี้ตัวอักษรเนี่ยมันคือตัวอะไรในภาษาอังกฤษผมจำไม่ได้อะผมเลยเปิดประตูไม่ได้เฟิร์นจำได้ไหมไม่ได้เออเฟิร์นก็จำไม่ได้นะ ขอแบบผู้ทรงรู้ทุกคนหน่อยนะใครรู้พิมพ์บอกผมหน่อยใต้คอมเมนต์อ่าเดี๋ยวผมจะเปิดประตูได้เลยทุกคนพิมพ์บอกยังเฮ้ย เฮ้ยเหมือนจะได้แล้วทุกคนพิมพ์บอกแล้ว เอ้ยเข้ามาได้แล้วโอ้โหแต่ว่าข้างในนี่เป็นดงจระเข้เลยทุกคนเลยผมจะเอาไปจะไปเอาชุดได้ยังไงเนี่ย เดี๋ยวจะข้ามจระเข้ไปก่อนนะเฮ้ย เฮ้ยมันเล็งมาที่เราเฟิร์นไอ้ เอออย่าเข้ามา เฟิร์นช่วยพี่ยาด้วยว้าวขอบคุณมากเฟิร์นเอาไปตัวหนึ่งเลยลูก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเฟิร์นโอ้โห มาอย่างเท่ ตายอย่างแมวตายอย่างหมา เดี๋ยวพี่จีจัดการเองไอ้ลูกชายเดี๋ยวพี่จีแก้แค้นให้ โอ้โหจระเข้นี่มันโคตรเก่งฆ่าเฟิร์นได้ เฟิร์นมัน กำจัดฆาตกรอย่างแคดดี้แมนได้เลยนะกับเมติคอร์แต่ว่าฆ่าจระเข้ไม่ตาย โอเค ตายหมดซะแล้วเมื่อกี้จะวิ่งไปฮิวให้เฟิร์นสักหน่อย นี่ นี่ นี่กำจัดศพก่อนนี่ อีไอ้เจ้าจระเข้ แกนี่มันร้ายจริงเลย ฮึบโอ้โหทุกคนผมได้ โอเคถอดชุดนี้อย่างไว <laughs> ถอดชุดนี้อย่างไว อ่าแล้วทีนี้เราก็ กลายเป็นเทพเจ้าค้อนสายฟ้าธอร์แล้วนะครับทุกคนเว้ยออกมาก่อนนี้ โอ้โหคนบ้าอะไรโคตรเท่ เดี๋ยวจะโชว์ skill skill ดึงให้ดูก่อน อ่ะผมไปเรียนวิชามาสาม สอง หนึ่ง อ่า ปิกาจูปล่อยสายฟ้าแสนโวลต์ เอฟเฟกต์แม่ง โคตรอลังการหมายถึงว่าน้ำลายเนี่ยเต็มเต็มหน้าจอเลย อ่ะก็ มาดูความสามารถของทอกันหน่อยดีกว่านะฮะว่าจะทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็ มีตัว R ตัว T ตัว B นะฮะสามความสามารถแล้วก็รวมถึงเอ่อ รู้สึกว่าตัว T เนี่ยจะเรียกยอเนียตัว R เนี่ยจะเรียกสายฟ้า แล้วก็ขว้างค้อนได้ด้วยนะทุกคนโอเค ไหนขอลองดูหน่อย นั่นมันหมีดำที่มันปากเสียใส่เรานี่นะ ปิ้ว โอ้ ปลาไม่ถึงนะโอเคไม่เป็นไร ก็ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเรียกเอ่อ monster มาสักตัวสองตัวแล้วกันนะมาลองสู้ดูว่าผมจะสู้ได้หรือเปล่าเอาแล้วทุกคนตอนนี้ผมได้เรียกบิ๊กฟุตมาประมาณเอ่อฝูงหนึ่งนะไม่รู้ว่าจะสู้ได้หรือเปล่าแต่ว่าจะลองดูนะครับ สาม สอง หนึ่งลงมาแล้ว มาให้หมดเลยมาให้หมดเลย มามาตัวแรก ตัวที่สอง โอ้ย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 ตัวที่สาม หือตัวที่สี่ตัวที่ห้า ตัวที่หกมาดิ ฟืบตัวที่หก easy โอ้โหดูครับบิ๊กฟุตสูงหนึ่งยังสู้ผมไม่ได้ครับทุกคน เอาล่ะตัวต่อไปเป็นตัวอะไรเอ่อผมมีอยู่สามตัว อ่ะ ต่อไปเป็นเอ่อ โอ๊ย อันนี้ไม่นับอันนี้ไม่นับ <laughs> ตัวต่อไปเป็นชาย กาย เอส ซี พี ศูนย์ เก้า หก โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวมันยังมีบิ๊กฟุตอีกตัวหนึ่งที่ผมยังไม่ได้จัดการ นี่แน่ นี่แน่ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะลองสู้กับชายกายดูนะ เฮ้ยเสียงอะไรอะโคตรน่ากลัว บินก่อนได้ไหม บินก่อน เฮ้ยทุกคนน่ากลัวมากอะดูเสียงดิ ให้ตายสิ ผมจะต้องสู้กับเจ้าตัวนี้จริงๆเหรอเนี่ย ได้เทพเจ้าสายฟ้าไม่เคยกลัวอะไรอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เฮ้ยดูคนน่ากลัวเลยทุกคนเฮ้ย Enderman ช่วยเราด้วย ซอมบี้ช่วยเราด้วย ไม่ช่วยใช่ไหมได้ได้นี่แน่นี่แน่นี่แน่คอนโยเนียคอนโยเนียเรียกคอนโยเนียมาให้หมดเลยอ่ะมา มา โอ๊ยตีแรงด้วยนะ ตีแรงซะด้วยนะ โอ๊ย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 โดนโยเนียตัวเองนี่ โหชายกายโคตรเก่งอะทุกคน ประมาทไม่ได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเรารออยู่ในน้ำแหละ โยนยอเนียไปโยนยอเนียไปโยนยอเนีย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 โยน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 นี่โยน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  ยอเนีย เฮ้ยชายกายมันอยู่ในน้ำมันเดินช้าครับทุกคน โอ้โหเลือดมันเด้งรัวๆทุกคนเจอยอเนียไปหน่อย โอ้โห โคตรโหดชายกาย เป็น เอส ซี พี ที่แบบเก่งที่สุดในโลกแล้วมั้งอุ๊ยเอาหมอ Ender Keeper เอ้ย Ender Mutant Keeper ไม่ใช่ดิ Enderman Mutant โอ๊ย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  ผมโดนตาบอดนะมองไม่เห็น เอาโยเนียไปกิน เอาสายฟ้าไปกินสายฟ้าไปกินสายฟ้า โอ๊ยมองไม่เห็นอีกแล้วโดนตาบอด อยู่ไหน อยู่นั่นหรือเปล่าใช่แล้ว ใช่แล้วอยู่นั่น อยู่นั่นเนาะโอเค อ่าเรียบร้อย โอ้โหนึกว่าจะเก่งที่ไหนได้งั้นงั้นเลยลอง นี่เล็กคูนเนาะเล็กคูนกระลอกตัวอะไรก็ไม่รู้ อะไรเนี่ย Enderman Enderman ธรรมดา ฮะ มีจิ๊กซอว์จิ๊กซอว์จิ๊กซอว์ เอาเป็นว่าผมโคตรเก่งอะตอนเนี้ยเทพเจ้าสายฟ้าแบบเก่งมากเก่งที่สุดแล้วเนี่ย อือหือ สุดยอดประหลัดบอกเลยโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเทพเจ้าสายฟ้าธอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนี่คลิปต่อไปผมจะเป็นฮีโร่ตัวอะไรก็มาลองติดตามกันได้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดกระแดงก็ต้องต้องแตงมันจะได้โชว์ด้วยนะเอาล่ะผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ